สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox กับรีวิว Asus ROG Flow Z สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น ไอ เก้า สิบสอง Gen แล้วก็ตัว graphic card เป็น
อ่าเปิดเลย
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ เปิดมาก็จะมีกระเป๋าของเขา
เออ รุ่นใหม่ไม่มีกระเป๋านะ สองพันยี่สิบสาม ไม่มี แล้ว สองพันยี่สิบสอง
นี่
นี่จะมีทั้ง ไอ เจ็ด และ ไอ เก้า นั่นคือตัว ตัวกล่อง
ตัวนี้ก็จะเป็นพวก accessories ครับ เปิดก่อนมามีตัวสายชาร์จ
แถมอะไรมาอีก มีปากกาแถมไหม
ปากกาอยู่ในนี้
มีคีย์บอร์ดแถม ปากกาแถม อะแดปเตอร์ กระเป๋า
นี่ครับ เขียนว่า ไอ เก้า แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ ครับ ซื้อเครื่องนี้เพราะว่าเครื่องเก่านี้ก็ใช้เรียนอยู่ แต่พอมาเล่นเกม
จอเท่าไหร่นั่นนะอันเก่า
เฟรมมันเล็กมันน้อยมากครับ ประมาณสี่หรือห้าครับ จอนี้ก็
เท่ากันสามนิ้ว
อันนี้เหมือน
คือขนาดพกพาไม่ควรเกินสิบสาม
ตัว Z สาม เท่ากันนะครับ
หนักเท่ากันไหม
ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม กิโล ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลครับ
ทั้งคู่เป็นจอสัมผัสกดได้ แต่ว่าอันนี้มันจะออกเป็นลักษณะแท็บเล็ตมากกว่า
มันถอดออกมาได้ครับ เป็นแท็บเล็ต แล้วก็เป็นแล็ปท็อปครับ
คุ้ม เพราะว่าเล่นเกมได้ใช้แทน พี ซี คือจริงๆ ถ้าไม่ซื้อ พี ซี ไม่ซื้อแล็ปท็อป ไม่ซื้อ iPad เครื่องเดียวจบตรงนี้เลย ใช้แทน iPad โอเค ในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์
อันนี้
มีปากกา มี
อันนี้คือคู่มือครับ
กระเป๋า คู่มืออยู่ในนั้น
คู่มืออยู่นี่
แล้วก็ตัวเครื่อง คีย์บอร์ด อ่ะ
นี่คือปากกาครับ
ปากกามันสวยนะแต่หายแน่เลย มีที่ใส่ในคีย์บอร์ดไหม
ไม่มีครับ
อ่ะ เดี๋ยวขอเวลา
อันนี้ครับ
คุณโน่เขาประกอบร่างก่อน โอเค
เครื่องนี้ไม่มีที่วางปากกานะครับ ก็คือต้องถือแยกกัน มันไม่มี
ต้องใส่ไว้ในกระเป๋าที่เขาแถมมา เอาแกะกระเป๋าที่เขาแถมมาดูได้เป็นไง ซื้อตอนนี้มันจะได้เก้าอี้ เก้าอี้แถมมาด้วย แล้วก็ราคาก็ลดลงมาเพราะรุ่นใหม่ออก แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นเกมแบบกราฟิกหนักมาก แค่ Forza แค่ Valorant แค่พวกไอเนี่ยเล่นได้สบาย แล้วก็ตอนนี้เขาจะแถมอุปกรณ์พวกเมาส์สองร้อยถ้าเราไม่เอาก็มีส่วนลด ก็ยี่ห้อนี้ ถือว่าทำมาออกมาหลายรุ่นจน ความต้องการแต่ละคนก็โอเค
กระเป๋านี้สำหรับตัว เอ็กซ์ จี Mobile ที่เป็นกราฟิกคาร์ดแยกที่ต้องซื้อเพิ่มครับ
อ๋อเขาให้มาสองอันอ่ะ
ไว้ต่อแล็ปท็อป
ลองกระเป๋ามันดูสิ ในกระเป๋ามันใส่ปากกาได้ไหม
ก็ยัดปากกาได้ครับ
ล่วงแน่ ไม่มีที่เสบไม่มีที่เหน็บอ่ะ
ไม่มีครับ
แล้วสะพายได้ไหม
สะพายที่นี่ครับ
โอ้ เท่เลย
สอด
โอเค เวลาหิ้วก็เป้ใบหนึ่ง อันนี้ก็แยกอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวลองเปิดแล็ปท็อปให้ดูครับ
สายมันดีไซน์มันดีมาก มันให้อันนี้มา ไว้ใส่ก่อน ถ้าเราจะถืออย่างเดียวก็ สะพายก็ใส่เพิ่มไว้อัน โอเค กระเป๋าสวยดิ เก้ประกอบเป็นไง เดี๋ยวรอ set up ก่อนนะว้าคีย์บอร์ดสวย
ข้างหลังจะมีไฟด้วยครับ เป็น อาร์ จี บี แล้วก็อัปเกรดตัว Memory ได้ เอส เอส ดี ตรงนี้ก็ใส่ Micro เอส ดี card ได้ครับ
เราเล่นกันประจำบน iPad อ่ะ Puno ลองถอดถอดไอ สายปลั๊กแล้วก็ถอดคีย์บอร์ดมา อันนี้สมมุติว่าเราใช้ทดแทน iPad ว่าจะได้ไหมอ่ะลองถือมาเนี่ย ลื่นไหม
ก็ลื่นนะครับ
นี่เปิดเพลงไปด้วยเหรอ
มันมีเพลงของเกมครับ
ไหนลองถือที่ว่ามันมันหนัก เท่าหนักเท่า iPad Pro ไหม
ก็หนักกว่านิดนึงรู้สึกหนักกว่านิด หน่อยครับ
iPad Pro จะสิบสองจุดเก้า แต่อันนี้จะใหญ่กว่า แต่สีสวยนะ เอ้ยแต่มันภาพมันสว่างกว่า iPad แล้วก็ลื่นกว่านะ iPad จะมีปัญหาเรื่อง Wi-Fi อันนี้ Wi-Fi ดีมากเลยใช่ไหม
แรง
เป็น Wi-Fi หกใช่ไหม
ไม่โชว์เหมือนกันนะ
หรือว่า ห้าจี นี่ใช้ สองจี หรือว่า ห้าจี หรือว่า
อันนี้ใช้ Wi-Fi ห้าจี ที่อยู่ข้างล่างครับ อันนี้คือ ลองเล่น Forza Horizon ไฟว์ นะครับ Setting เป็น Medium หมด ลื่นมากครับ ไม่มีสะดุดครับ
แต่ทำไมคีย์บอร์ดมันไม่เปิดไฟอ่ะ
กลัวแบตหมดครับ
เฮ้ย มีอย่างงี้ไม่ต้องใช้ โอเค จบการรีวิวครับ
ขอบคุณครับ